วันนี้เวลา 9:07 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมบัวสวรรค์ โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณรอบวัดญาณสังวราราม วรมหาวิหาร อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โอกาสนี้เลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือกปร.กราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานสนองพระราชดำริ และแนวทางการดำเนินงานโครงการในระยะต่อไป ทั้งนี้เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2525 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานพระราชดำริให้มีการพัฒนาที่ดินบริเวณติดต่อกับวัดญาณสังวราราม เป็นแหล่งพัฒนาด้านการเกษตร เพื่อให้ราษฎรในพื้นที่สามารถประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้ดียิ่งขึ้น ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า โดยสำนักงานกปร.ได้ประสานหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมดำเนินงานสนองพระราชดำริ พร้อมทั้งขับเคลื่อนการพัฒนาให้ครอบคลุมในมิติด้านต่างๆ ปัจจุบันมีคณะกรรมการบริหารโครงการรับผิดชอบในการกำหนดกรอบแนวทางการพัฒนา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธาน และมีคณะปฏิบัติงานในระดับพื้นที่ ซึ่งมีผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรม วัดญาณสังวราราม สังกัดกรมการส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน มีพื้นที่เป้าหมายในการดำเนินงานครอบคลุม 3 ตำบล 2 อำเภอ ได้แก่ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง ตำบลนาจอมเทียน และตำบลพลูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ดำเนินงานใน 5 ด้านประกอบด้วย ด้านการพัฒนาการเกษตรและส่งเสริมอาชีพ ด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ด้านการบริหารจัดการน้ำ ด้านการสาธารณสุขและผู้สูงอายุ และด้านการศาสนาและการศึกษา โอกาสนี้ทอดพระเนตรผลสัมฤทธิ์ของโครงการในด้านต่างๆ อาทิ ด้านการพัฒนาการเกษตรและส่งเสริมอาชีพ ได้ให้ความรู้ด้านเกษตรธรรมชาติแก่เกษตรกร เพื่อให้ปลอดภัยจากสารเคมี และผลผลิตที่มีคุณภาพ โดยจัดทำระบบการรับรองมาตรฐานเกษตรธรรมชาติ ในปี 2566 มีเกษตรกรผ่านการรับรองจำนวน 300 คน ทั้งได้รวบรวมพันธุ์พืชที่ดีมาปลูก และปรับปรุงให้ได้พันธุ์ที่ดีและเหมาะสมกับท้องถิ่น ซึ่งมีชนิดพืชที่ผ่านการขึ้นทะเบียนรับรองพันธุ์พืช ตามพระราชบัญญัติพันธุ์พืช พุทธศักราช 2518 จำนวน 13 ชนิด นอกจากนี้ได้จัดทำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน การผลิตปุ๋ยหมักสูตรพระราชทาน จัดทำแปลงสาธิตการเกษตร และถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเกษตร รวมทั้งสาธิตการผลิตและการใช้ปุ๋ยหมักเติมอากาศ ด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ดำเนินงาน 3 กิจกรรม ประกอบด้วย โครงการป่าสิริเจริญวัฒน์ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดชลบุรี ดำเนินกิจกรรมฟื้นฟูสภาพป่าที่เสื่อมโทรม เนื่องจากการบุกรุกแผ้วถาง โดยการปลูกป่าตามแนวพระราชดำริ ปัจจุบันมีป่าในบริเวณพื้นที่โครงการได้รับการฟื้นฟูให้มีสภาพสมบูรณ์ ใกล้เคียงกับป่าธรรมชาติมากกว่า 1,000 ไร่ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาชีโอนจังหวัดชลบุรี ดำเนินกิจกรรมฟื้นฟูสภาพป่า เพื่อเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารและที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า ปัจจุบันสามารถฟื้นฟูสภาพป่าได้มากกว่า 3,000 ไร่ พบว่าสัตว์ป่าที่ได้รับการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เช่นไก่ฟ้า ชะมด และลิงลม สามารถดำรงชีวิตและสืบพันธุ์ได้เองตามธรรมชาติเพิ่มมากขึ้น สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุงจังหวัดชลบุรี จัดทำศูนย์เพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่า ในลักษณะสวนสัตว์เปิด เพื่อศึกษาการเพาะเลี้ยง และพัฒนาพันธุกรรมสัตว์ป่าที่หายากใกล้สูญพันธุ์ และสัตว์ป่าเชิงอนุรักษ์ เพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ รวมทั้งได้แก้ไขปัญหาสัตว์ป่าของกลาง และสัตว์ป่าที่มอบคืนแก่ทางราชการ ปัจจุบันมีสัตว์ป่าในความดูแลจำนวน 21 ชนิด 502 ตัว ด้านบริหารจัดการน้ำ กรมชลประทานดำเนินงานโครงการพัฒนาลุ่มน้ำ คลองบ้านอำเภออันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก ตามลำน้ำสาขาต่างๆ ที่ไหลแยกออกจากคลองบ้านอำเภอ สำหรับใช้ในการอุปโภคบริโภคและการเกษตร เพื่อเป็นแหล่งน้ำต้นทุนให้แก่ราษฎรในพื้นที่ ด้านการศาสนาและการศึกษา มีการจัดตั้งมูลนิธิพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผา เขาชีจันทร์ สนองพระดำริ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เพื่อดำเนินการดูแลบำรุงรักษาและซ่อมแซม องค์พระพุทธรูปที่เป็นลายเส้น ปางมารวิชัย ตามแบบพระพุทธนวราชบพิตร ความสูง 109 เมตร หน้าตักกว้าง 70 เมตร ฐานบัวหรือบัวบัลลังก์สูง 21 เมตร องค์พระพุทธรูปประดับลายเส้นด้วยโมเสกทอง เป็นปูชนียสถานทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญให้คงสภาพเดิม รวมทั้งเป็นการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนประกอบพิธีสำคัญทางศาสนา และประเพณีประจำถิ่นให้ดำรงคงอยู่ อาทิ งานแห่โคมชมพระฉาย สืบสายศิลป์ถิ่นหนองจับเต่าเขาชีจันทร์ และประเพณีสงกรานต์ และมูลนิธิอเนกกุศลศาลาหรือวิหารเซียนในพระสังฆราชูปถัมภ์สร้างขึ้นเมื่อปี 2531 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 5 รอบ โดยได้รับพระบรมราชานุญาตให้ก่อตั้งในบริเวณพื้นที่ของวัดญาณสังวราราม วรมหาวิหาร บนเนื้อที่ 7 ไร่ ได้รับพระราชทานฤกษ์ในการก่อสร้างอาคาร จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันที่ 6 มิถุนายน 2531 และพระราชทานชื่ออาคารว่า อเนกกุศลศาลา โดยมีมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นผู้ดูแล ทั้งนี้มูลนิธิอเนกกุศลศาลาหรือวิหารเซียนทำหน้าที่บริหารจัดการ ดูแลรักษาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ทางศิลปวัฒนธรรม ศาสนา และสาธารณประโยชน์ ภายในจัดแสดงโบราณวัตถุที่เป็นมรดกที่สำคัญของชาติจีน ที่กระทรวงวัฒนธรรมแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้มอบให้จำนวน 328 รายการ อาทิ รถม้าสำริด รูปปั้นหุ่นทหารดินเผา รูปปั้นหุ่นม้าดินเผา และพระแท่นบัลลังก์ของจักรพรรดิ นอกจากนี้ในทุกวันที่ 6 มิถุนายนของทุกปี ทางมูลนิธิมีการมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนนักศึกษา ในกลุ่มโรงเรียนวิหารศิลป์อุปถัมภ์ที่ขัดสนด้านทุนทรัพย์เพื่อเป็นการรำลึกถึงวันฤกษ์พระราชทาน จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมแปลงสาธิตทดลองเกษตรธรรมชาติ อาทิการปลูกพืชผักสวนครัว พืชระยะสั้น และพืชผักตามฤดูกาล รวมทั้งการผลิตเมล็ดพันธุ์และกล้าพันธุ์สำหรับจำหน่ายแจกจ่ายให้แก่ราษฎร ที่มีความสนใจด้านการเกษตรแบบวิธีธรรมชาติ สำหรับการทำเกษตรในรูปแบบดังกล่าว พืชผักเจริญเติบโตในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เนื่องจากปัจจัยต่างๆ เช่นความชื้น อุณหภูมิ และความเข้มของแสง เอื้อต่อการเจริญเติบโตของพืชชนิดนั้นๆ จึงทำให้ผลผลิตที่ได้มีคุณภาพ และสารอาหารครบถ้วน เกษตรกรไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเพื่อเร่งการเจริญเติบโต นอกจากนี้เป็นการสร้างความสมดุลให้สิ่งแวดล้อมอีกด้วย เวลา 10:43 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดญาณสังวราราม วรมหาวิหาร ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ทรงนมัสการสมเด็จพระพุทธญาณนเรศ พระประธานพระอุโบสถ วัดญาณสังวราราม วรมหาวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร สังกัดธรรมยุติกนิกาย สร้างขึ้นเมื่อปี 2519 ตามพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยทรงมุ่งหวังให้มีวัดเป็นศูนย์รวมศรัทธาของประชาชน สร้างความเจริญทางด้านจิตใจของคนในชุมชน ไม่ให้เสื่อมโทรมตามความเจริญของวัตถุ โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ทรงเป็นประธานจัดสร้างวัดญาณสังวราราม ซึ่งนายแพทย์ขจร และคุณหญิงนิธิวดี อ้นตระการ และครอบครัวผู้มีจิตศรัทธา ได้ถวายที่ดินเพื่อสร้างวัด และได้รับอนุญาตให้ตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อปี 2523 ได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมาเมื่อปี 2525 ปัจจุบันมีพระโสพลคณาภรณ์เป็นเจ้าอาวาส เวลา 10:56 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราช ญาณสังวร เพื่อผู้สูงอายุ จังหวัดชลบุรี ทรงติดตามการดำเนินงานด้านการสาธารณสุข และผู้สูงอายุ โดยโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลต้นแบบในการให้บริการด้านวิชาการ และการดูแลส่งเสริมป้องกันรักษา ฟื้นฟูสมรรถภาพแก่ผู้สูงอายุ มีการบูรณาการทางการแพทย์เพื่อการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่วัยสูงอายุให้การดูแลรักษาผู้สูงอายุโดยทีมสหสาขาวิชาชีพ ประกอบด้วยแพทย์ เภสัชกร พยาบาลวิชาชีพ เฉพาะทางด้านผู้สูงอายุ นักกายภาพบำบัด และนักกิจกรรมบำบัด ปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยทุกขั้นตอน พร้อมให้การรักษาแพทย์ทางเลือก เช่นการฝังเข็ม ธาราบำบัด จิตวิทยาบำบัด และโภชนะบำบัด ในการนี้ทอดพระเนตรคลินิกกายภาพบำบัด และกิจกรรมบำบัดซึ่งให้การรักษาทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในที่มีกลุ่มอาการปวดและความผิดปกติทางการเคลื่อนไหวและโรคทางระบบประสาท เช่นปวดกล้ามเนื้อ เอ็นอักเสบ ข้อเสื่อมต่างๆ และอาการปวดจากโรคทางระบบประสาท เช่นการกดทับเส้นประสาท โรคหลอดเลือดสมอง และโรคไขสันหลังบาดเจ็บ สำหรับงานกิจกรรมบำบัดให้การรักษาโดยการฝึกผู้ป่วยที่มีโรคทางระบบประสาทในกลุ่มที่มีปัญหามืออ่อนแรง ใช้งานลำบาก กลืนลำบาก หรือสำลักจนเสี่ยงปอดติดเชื้อ หรือได้สารอาหารไม่เพียงพอ และปัญหาทางการรับรู้และเข้าใจของสมอง ซึ่งกลุ่มอาการนี้ก็พบได้ในผู้สูงอายุเช่นกัน และทอดพระเนตรการฟื้นฟูร่างกายด้วยวิธีธาราบำบัด ซึ่งเปิดให้บริการตั้งแต่ปี 2541 เป็นการออกกำลังกายเพื่อการบำบัดในน้ำ เพื่อการส่งเสริมป้องกันรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้สูงอายุและผู้ป่วย โดยโรงพยาบาลได้ติดตั้งเครื่องมือสำหรับออกกำลังกายในน้ำสำหรับผู้สูงอายุ จัดกิจกรรมกลุ่มในการออกกำลังกายในน้ำ เพื่อฝึกการทรงตัวให้ผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงต่อการหกล้ม ซึ่งสามารถทำได้ง่ายในน้ำ และช่วยลดอาการบาดเจ็บ ส่วนผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองที่มีความบกพร่องทางการเคลื่อนไหว จะเน้นการฝึกออกกำลังกายเพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ด้านวิธีการฝึกการเดิน ฝึกการทรงตัว และฝึกการลงน้ำหนักของร่างกายด้านที่อ่อนแรง
ไปปฏิบัติด้วยความวิริยะอุตสาหะสยามเทวาธิราช รักษาสมบูรณ์แข็งแรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยหมายถึงกรุณาพระราชทานพระราชปฏิสันถารเพื่อเป็น
ช่วยเหลือ กัน ที่นี่จะเป็นตัวอย่างของให้ ดูแลรักษา คนประชาชนให้ มีความเป็นอยู่ที่ดีมีความสำเร็จทั้งในด้าน การงานแล้วก็ ทำ หลายๆอย่าง การปฏิบัติอะไรก็ให้เป็นไปได้ดีก็จะเห็น อย่างที่ งานที่ได้ดูวันนี้ ก็มี ข้อที่อาจจะต้อง ปรับปรุงเพิ่มเติมอย่างที่เล่าให้ฟังกัน ทางเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานก็เล่าว่าจะต้อง แก้ไขใน หลายๆเรื่องจะเป็นเรื่อง คนเรื่อง จะสัตว์ การศึกษาการประกอบอาชีพก็มี งาน ใหม่ๆเพราะเดี๋ยวนี้ บางทีนอกจาก การ ปฏิบัติงานตาม อาชีพโดยปกติก็มีเรื่องของการท่องเที่ยวคนก็มา เที่ยวเพื่อ บันเทิงใจบ้างมาเพื่อ มาหาความคิดความรู้ที่จะไป ลองทำลองปฏิบัติ